ขณะนี้คุณอยู่กับช่องข้าวหอมชาแนล ขอนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
ต่าย ชุติมาเคลื่อนไหวสตอรี่แท็กพัทยานะคะ หลังพิธาพิพิมลงรูปคู่เที่ยวพัทยาท่ามกลางชาวเน็ตแห่ยินดีความอบอุ่นของครอบครัว เป็นอีกคู่อดีตสามีภรรยาคนดังนะคะ ที่มีแฟนๆเชียร์ให้ return กันมากที่สุดสำหรับคู่ของนักแสดงสาวต่าย ชุติมากับทิมพิธานะคะ หัวหน้าพรรคก้าวไกล จะขยับตัวทำอะไรนะคะ ก็ถูกจับตามองอยู่ไม่น้อย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องส่วนตัวหรือว่าแม้กระทั่งเรื่องครอบครัวนะคะ แม้ว่าทั้งสองคนนะคะจะหยุดสถานะความเป็นสามีภรรยาแล้วนะคะ เหลือเพียงมิตรภาพที่ดีนะคะ ในฐานะพ่อและแม่ของน้องพี่พิมพ์ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้นะคะ ว่ากระแสเชียร์ที่หลายๆคนเนี่ยลุ้นให้ทั้งสองนะคะกลับมาเป็นครอบครัวที่อบอุ่นก็มีขึ้นเรื่อยๆ หลังจากมีการปล่อยภาพโมเมนต์นะคะ ครอบครัวมาให้แฟนๆ และก็ชาวเน็ตเนี่ยได้เห็นผ่านทางโซเชียลอยู่เสมอ ล่าสุดนะคะ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม ท่ามกลางกระแสการเมืองนะคะ ที่ยังเข้มข้นหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมีคำสั่งให้คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล สั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่สสและรัฐสภาตีตกไม่สามารถให้โหวตรอบสอง คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลนะคะ ขอปล่อยตัวปล่อยใจจากการเมือง ออกมาโพสต์ภาพอินสตาแกรมส่วนตัวนะคะ เผยให้เห็นบรรยากาศผ่อนคลาย พาน้องพี่พิมพ์ลูกสาวสุดที่รักเที่ยวทะเล เป็นภาพที่กำลังก้าวเดินไปข้างหน้าด้วยกันนะคะ พร้อมกับแคปชั่น forward together หรือว่าเดินหน้าไปด้วยกัน แล้วก็ได้มีการแท็กสถานที่พัทยาอีกด้วย ต่อมานะคะชาวเน็ตเนี่ยแอบเห็นคุณต่าย ชุติมานะคะโพสแท็กสถานที่เดียวกันกับคุณทิมพิธากับน้องพี่พิมพ์ โดยทางด้านคุณต่าย ชุติมานะคะ ก็ได้โพสต์สตอรี่รูปภาพทะเลนะคะ พร้อมกับแท็กสถานที่พัทยา แต่ภายหลังนะคะ ก็ได้ลบสตอรี่ดังกล่าวทิ้งไป แล้วก็มีผู้ใช้ TikTok นะคะ ได้เผยแพร่สตอรี่ดังกล่าว พร้อมระบุข้อความว่าพ่อพาครอบครัวเที่ยวพัทยา แล้วก็มีแฟนๆนะคะ ต่างเข้ามาส่งหัวใจ แล้วก็ชื่นชมในความอบอุ่นจำนวนมากนะคะ อาทิ น่ารักครอบครัวอบอุ่น เราจะยินดีกับทุกๆความสุขของครอบครัวค่ะ พ่อชัดเจนเกิน บางคนก็บอกว่าแม่ลบเร็วเกิน กำลังจะกรี๊ด แล้วก็มีบางคนนะคะ เข้ามาแซวว่า ลบเร็วมาก เราคนหนึ่งที่ไม่ใช่ติ่งใคร เราว่าคุณต่ายอยู่นิ่งๆก็ได้ และบางคนก็แขวะว่า อยากประกาศให้โลกรู้ ดูไม่แพง ต่างกับอีกคนดีแพง แล้วก็มีคนตอบกลับนะคะว่าทำไมต้องแพง เพราะครอบครัวแพงที่สุด
ฝากกดติดตาม กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ